สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาจับโปเกมอนในเขตลับระดับสูงนั่นเองนะฮะ ก็ในช่วงเวลาหมอกทึบนะครับ ได้ข่าวว่ามีคนเจอลาติอัสนะครับ ตัวนี้เลย ก็ผมจะพาเพื่อนๆไปจับกันนะฮะ จริงๆว่าจะลองจับเลจิไออยู่นะครับ แต่ถ้าได้ลาติอัสมาก็เด็ดเลยนะ เพราะว่ายังไม่มีเลยนะครับ ได้มาเข้าคอลเลกชันน่าจะโอเคนะครับ เราไปหากันเลยดีกว่านะ ก็ช่วงเวลาหมอกทึบนะครับ เพื่อนๆก็รอคราวหน้าก็ได้นะครับ เรามา reset รอบแรกกันดีกว่านะฮะปั๊บ อ่า เจอปอมโปนะครับ ลีเจียน ก็เริ่มจับนะ ปึ๊บ auto ไปเลยนะครับ แล้วก็ refresh อีกรอบนึง อ่า เจอตัวผีนะฮะ รอบสองเจอตัวผี เราไม่เอานะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้อะไรเลย โอเค รอบสาม ปั๊บ reset ไปแล้วนะครับ auto รอบสี่ ปึ๊บ อ่า มาแล้วนะครับ เจอง่ายจังเลยนะครับ ลองเข้าไปจับเลยดีกว่านะฮะ โอเค เด็ดเด็ดเด็ด อย่างนี้เพื่อนๆจะได้เจอกัน โอเค เออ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 ซึกแซกหลบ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  แม่ เอ ไอ มันเอาไปกินแล้วนะครับ เดินหาใหม่ก็ได้นะฮะ ก็เกิดไกลหน่อยยังไม่เป็นไรนะครับ อ่า นั่นไง บิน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  นี่นะฮะ ก็ของเตรียมมาเยอะพอสมควร เพราะไม่ได้ใช้เลยนะครับ โยนหินไปก่อนนะฮะ แล้วก็โยนเหยื่อ อ่า โยนระเบิดด้วย <laughs> เหมือนใช้ของสิ้นเปลืองนะครับ สิ้นเปลืองกันเลยทีเดียว โอเค ก็ เหยื่อทั่วไปด้วยนะฮะ เหยื่อขั้นสูง คือไม่อยากพลาดนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องโปเกมอนหนีนะครับ ก็เอานี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็นี้อีกหนึ่งที่ เอาเก้าเปอร์แล้วนะครับ ก็โยนธรรมดาไปนะครับ เหยื่อทั่วไป อ่า เรากดจับนะครับ เก้าเปอร์ หืม อ้าว ชื่อขึ้น บ้า ทีเดียวติดเลยนะฮะ บ้าให้มันได้อย่างนี้สิครับ เดี๋ยวไปดูนิสัยกันดีกว่านะครับ สำหรับลาติอัสนะฮะ ก็เป็นตัวลิงก์ของพาเกียนะฮะ ไปกันเลยนะครับ let's go let's go จะได้นิสัยอะไรเอ่ย ถามว่าน่าปั้นไหม ก็ค่อนข้างน่าปั้นนะครับ ในช่วงแรกๆ จริงๆ แนะนำให้ปั้นเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีโปเกมอนอะไรที่จะทำนะครับ ยืนคู่กับทีมมังกรก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเพิ่มเพิ่มอะไรวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ นี่ไง มังกรพลังจิตนะครับ ได้มูทะลุนะครับ ก็ไม่บวกไม่ลบนะครับ ปั้นได้อยู่นะฮะ สายสเปคนะครับ สำหรับ อ่า ลาติอาร์ตก็เห็นไหมเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับธาตุมังกรและพลังจิตมีผล สี่ รอบเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวเรากลายร่างเลยดีกว่าไหมอ่า กลายร่างเลยดีกว่านะครับ โอเค ครับ อ่า ได้ skill heal มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอ up level หน่อยแล้วกัน สัก ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เอาค่าความสนิทต้อง สามสิบ เนาะ ถึงจะกลายร่าง Mega ได้ แต่ไม่รู้ว่าเลจิไอมีหรือเปล่านะครับ แต่แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ อือหือ ขาดสองอันนะฮะ ขาดสองอัน อย่า อืม ขาดสองอัน ซื้อไปเลยก็ได้นะครับ กวาดล้าง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องอัพอีกขั้นหนึ่งต้องใช้อยู่แล้วนะฮะ ก็กดอัพ skill ไป Dragon Burn อ่า ต่อไปทำค่าความสนิท สามสิบ นะครับ น่าจะโหดขึ้น ปั๊บ ของมันเหลือนะฮะ ก็หลังจากไม่ได้ทำเนาะ ไม่ค่อยได้ทำ เพราะตัวมีเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่า ค่าความสนิท สามสิบ แล้วนะครับ พิงชิง เราก็มากลายร่างเมกาลาติอัสกันเลยดีกว่า อัปเกรด โอ้ ใช้หินลึกลับด้วยนะครับ หกสิบ เมตร อัปเกรด กลายร่าง เมกา ลาติอัส ชิง โอ้โห สุดยอดนะ อย่างเท่ ติดเจ็ตติดไอพ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือโอเคนะ ได้นิสัยไม่บวกไม่ลบก็ยังพอปั้นได้นะฮะ เรามาดูความสัมพันธ์ดีกว่านะฮะ ว่าเขาใช้ตัวอะไรบ้าง ก็ใช้บากอนนะครับ แล้วก็อัพโซ ส่วนอันนี้เป็นลาติออสนะฮะ ก็จะบวก speed เห็นไหมครับ แล้วก็ พาเกียจะบวกเลือด นะครับ อืม คุณสมบัติที่แนะนำนะครับ ก็ต้องเป็น speed up แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ก็ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เนาะ ว่างั้นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะบวกเยอะขึ้น ถึก น่าจะอยู่ในทีมมังกรแล้วน่าจะถึกขึ้นเยอะเลยนะ ส่วนใน book นะครับ ตัวเขาจะบวก อ่า บวก speed speed นั่นเองนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับร่าง Mega แล้วก็ไหนว่าสำหรับไม่มีเหรอ ผมหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่ไง เจอแล้วนะครับ ก็ร่างธรรมดานะครับ จะบวก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าร่าง Mega ด้วยก็รวมนะ รวมสองอันจะบวกเป็น สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ โคตรเด็ดนะครับ ถ้าวันไหนมีลาติออสบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปจับแบบนี้อีกนะฮะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลมากเลยนะที่บอกกันด้วยนะฮะ ในกลุ่มโปเกมอน อ่าโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again นะครับ คลิปนี้มาเพื่อจับลาติอัส เฉยเลย ว่าจะจับเลจิไอนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็ได้ โอเค
言葉になる直前に変換ミスの連続でため息と一緒に飲み込んだらほろ苦い。